สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพรีเมียมมากๆเลย เพราะว่าเราจะมา unbox อะไรเอ่ยมาดูกันเลยนะคะ นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแกะกล่องแล้ว ยังไม่กล้าที่จะแกะแพ็คนะเห็นไหมนี่ ห่อ packaging มาอย่างดี เอาละเราจะมา unbox กันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ ฝากเพื่อนซื้อมาจาก เกาหลีอีกแล้ว เป็นติ่งเกาหลีโดยไม่รู้ตัวนะ สมัยก่อนก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูเพราะกลัวติดไม่ใช่อะไรไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ แต่เรากลัวติดเรากลัวห้ามใจไว้ไม่อยู่ แต่ว่า เนี่ย ตั้งแต่เลือกใช้นะผลิตภัณฑ์ ของเกาหลีนะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นนะ ก็เลยชอบแล้วก็สั่งมาใช้ตลอดเลย แต่สำหรับตัวนี้มันจะเป็นอะไรที่แตกต่างกระเด็มเห็นไหมเห็นไหมAtomy EP Skin Booster นะคะ EP Skin Booster นี่มาแกะกล่องกันเลย แกะไปพร้อมกันนะคะ นี่ มันดูไฮโซเห็นไหมตรงนี้ก็ยังมีโลโก้นะ แล้วก็ มี เทป ใสแปะอยู่นะ ให้รู้ว่าเป็นของใหม่ ยังไม่มีใครเคยแกะเลย มีทั้ง ด้าน อันนี้เป็นตัว P ใหญ่นะ เราจะมาแกะกัน ก็เล็บก็ไม่ค่อยมี ก็เลยจะช้านิดนึงนะทุกคนไม่เป็นไร มันเป็นแบบนี้ท่าแดมท่าแดมท่าแดมว้าวโอ้ยไฮโซ ไฮโซมากๆเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมนั่นแหละทุกคน อะไรเอ่ย ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ EP Skin Booster นะคะ ก็คือเครื่อง สามารถขับครีมค่ะ booster นะ ก็คือทำให้หน้าของเราเนี่ย ฟื้นนะ เหมือนได้ boost up ขึ้นมาเลยทีเดียว Refresh Restart เครื่องใหม่นะ หน้าใหม่ให้เด้ง เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะว่าใช้ทำอะไรอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ในเพจดีกว่าเนาะเป็นไลฟ์แล้วกันนะคะขี้เกียจตัดต่อวิดีโอว่างั้นเถอะ สำหรับ ตอนนี้ unbox นะ ก็เนี่ยค่ะ พอแกะเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นเราก็จะเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างในเอ่ยมีสายชาร์จนะคะ เปิดมาดึงมาดึงมานะเขามีที่ดึง ดึงออกมา ได้แล้ว ว้าว นี่คืออะไร ซองค่ะซอง ไฮโซ แล้วก็เป็นหัวชาร์จแบบหัว C นะ เขาใช้สายชาร์จของเขานะคะ แต่ไม่มีหัวปลั๊กมาให้นะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าจะไม่ support การชาร์จเร็ว เพราะฉะนั้นจะใช้หัวชาร์จเร็วไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้หัวชาร์จแบบปกติทั่วไปนะคะ หัวชาร์จที่เสียบ USB อะค่ะ แบบทั่วไปได้ แล้วก็ตรงนี้จะมี manual Manual มาให้นะคะ manual ก็คือคู่มือนี่แหละเปิดออกมาเปิดคู่มือก่อนนะ ถ้าแดมนี่สวยงาม ว้าว เป็นภาษาเกาหลีด้วยนะ ก็มีภาษาอังกฤษ ด้วยบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องแปลค่ะแปล how to use นะ เนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลีแหละ ก็ไม่ต้องยากมากมายอะไรนะคะ ใช้ Google Translator นะคะ ก็เราจะมีแอปพลิเคชันใช่ไหมล่ะ แอปพลิเคชันบนมือถือของเราเนี่ยอันนี้ เอานะต่อ ซองนะคะซอง ไฮโซดูดีอ่ะมีคำว่า Atomy ด้วยนะ นี่สมมติว่าเราแกะออกจากพลาสติกแล้วใช่ไหม ใช้เสร็จเราก็เก็บใส่ซองไว้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องพกกล่องไปทั้งกล่องเลยไหมก็ใส่ซองไปแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครกลัวซองเปื้อนเนาะก็จะหาถุงหาอะไรมาใส่อีกทีนะคะ มันไฮโซมากนี่ atomy มีสองข้างเลย love มาก โอเคละนะเราก็ unbox เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวิธีใช้นะ ติดตามในคลิปต่อไปนะจ๊ะ EP ถัดไปจ้า กับ Atomy EP Skin Booster สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บายค่ะ